สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกับมงคล88 Channel ในช่วงบ่ายๆ ของวันที่ 21 ตุลาคม 2565 นะครับ ช่วงบ่ายนะครับผม มื้อนี้เฮาได้เดินทางมานะครับ เดินทางมา มาหาพ่อปู่ขุนหาญนะครับ พ่อปู่ขุนหาญ เพื่อมาขอแนวทางจากพ่อปู่นะครับ ไปฝากพี่ฝากน้องคือเก่าล่ะครับ ในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศในข้างหนองนะครับ ซึ่งแม่โพธิ์ศกและแม่ธรณีนะครับ มาขอบารมีแม่โพธิ์ศกแม่บารมีนำนะครับ ภูมิเจ้าที่เจ้าสถานที่นะครับ ผม นี่นะครับผม มาขอบารมีกับพ่อปู่เฮา ศาลปู่นะครับ ศาลพ่อปู่ฤาษีนะครับ ศาลพ่อปู่ขุนหาญนะครับ พ่อปู่ขุนหาญนะครับผม อ้าว เด้อปู่ สาธุเด้อ สาธุเด้อ พ่อปู่ขุนหาญ มื้อนี้มงคล88 Channel ได้เดินทางมา มากราบ มาขอตัวเลขกับปู่ในงวดวันที่ 1 พฤศจิกา 2565 นี่นะครับผม ก็ขอให้ปู่หยิบตัวเลขให้กับผม ตัวเลขสามโต สองโต ในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 นี่ ให้เป็นตรงๆ เด้อปู่ หยิบเอาให้เป็นตัวเลขที่เป็นรางวัลเป็นโชคเด้อปู่เด้อ เพราะว่าในช่วงนี้รู้สึกว่าพี่น้องเพิ่นกะลำบากปู่ น้ำท่วมไปทุกหม่องครับ เดือดร้อนกันหมด ทั้งเศรษฐกิจแน่ เศรษฐกิจบ่ดีแน่ ประสบภัยน้ำท่วมแน่ กะเดือดร้อนกันหลาย มื้อนี้ผมเลยเดินทางมาขอบารมีกับปู่ ขอตัวเลขนะครับ ขอตัวเลข ขอตัวเลขดีๆ ขอตัวเลขเด็ดๆ กับปู่ ขอปู่เด้อครับ ขออนุญาตปู่เด้อครับ หยิบ ลูกขอมาเสี่ยงธูปตัวเลข เสี่ยง ปิงปองเด้อปู่เด้อ ปู่ก็ดลจิตดลใจหยิบให้ลูก ให้ตัวเลขที่มันเป็นรางวัลให้กับลูกเด้อ ขอบารมีปู่เด้อครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ สาธุ สัคเค กาเม จะ รูเป คิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคะหะเน เคหะวัตถุมหิ เขเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะ สุธัมมา พุทโธ ธัมโม สังโฆ ยถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรัง คันธัง สีวลี มหาเถรัง อะหัง วันทามิ ทูระโต อะหัง วันทามิ ธาตุโย อะหัง วันทามิ สัพพโส พุทธธัมมะสังฆปูเชมิ สาธุ สาธุเด้อ ด้วยบารมีของพ่อปู่ขุนหาร ท่านแม่โพสพ ท่านแม่ธรณี ท่านพ่อพระภูมิ เจ้าที่เจ้าสถานที่ เทวดาอารักษ์ทั้งหลายที่ท่านรักสมรักษาให้ความชุ่มเย็นอยู่ ณ สถานที่แห่งนี้ มื้อนี้ลูกได้เดินทางมากราบ โดยเฉพาะบารมีของพ่อปู่ขุนหารผู้ยิ่งใหญ่ครับผม ลูกมาขอเสี่ยงมาขอแนวทางกับปู่เด้อครับเด้อ ขออนุญาตจับธูปนะครับ จับธูปตัวเลขนะครับ เสี่ยงทายธูปตัวเลขก่อนครับผม ขออนุญาตเด้อปู่เด้อ ขอเสี่ยงธูปตัวเลขเด้อปู่เด้อ อ้าวปู่ ขอบารมีปู่เด้อ ขอลูกหยิบ ขอปู่หยิบธูป หยิบธูปตัวเป็นรางวัลเด้อปู่เด้อ สามตัวตรงๆ เด้อครับปู่ อ้าว ปู่ขินออกมาให้ลูกเด้อครับ ขอหนึ่งดอกปู่ อ๋อ เอาเลย เอาใหม่เด้อปู่เด้อ ออก ครับ ครับ อนุญาตเด้อปู่เด้อ โอเคนะปู่ครับ ดอกนะครับ ปู่ให้มาแล้วนะครับผม สำหรับธูปนะครับ ครับ นะครับ นะครับ พ่อแม่พี่น้อง ธูปที่ปู่ให้มา ก็มารอลุ้นนำกันนะครับ นี่เด้อครับ ปู่เด้อ ธูป เอาเด็ดๆ เด้อปู่เด้อ ให้ออกมา ไอ้ปังๆ เด้อปู่เด้อ สามตัวตรงๆ เด้อปู่เด้อ โอ้ เอา ลืม โอ้ ลืมถวายน้ำเด้อปู่ ลูกเอาน้ำมาถวายปู่ก็มาอยู่มากินนะครับ น้ำแดงนะครับผม น้ำเย็นนะครับเด้อ น้ำเย็นนะครับปู่ น้ำเย็นนำเด้อครับ ช่วงนี้ฮ้อนๆ ปู่ก็มาดึก มากินให้ดับกระหายคลายร้อนเด้อปู่เด้อ สาธุ หลังจากที่เสี่ยงเลขธูปไปกับปู่แล้วนะครับ กะสิเอา ขออนุญาตปู่เสี่ยงอันนี้นำเด้อปู่เด้อ ฝาเอ็มร้อยนะครับ เสี่ยงเอาฝาเอ็มร้อยถือเป็นเลขนำโชคในงวดวันที่ 1 นำเด้อปู่เด้อ นะครับ เอ็มร้อย นะปู่เด้อ เอาเอ็มร้อยมาถวายปู่ ปู่ก็มาอยู่มากินเด้อปู่เด้อ เครื่องดื่มชูกำลังนะครับผม เครื่องดื่มชูกำลังครับผม นี่นะครับ เอานะครับ เลขฝาเอ็มร้อยนะครับ เลขฝาเอ็มร้อยนะครับ เลขฝาเอ็มร้อยปู่ขุนหาญนะครับ ได้ 848 ครับพี่น้อง 848 เลขฝาเอ็มร้อยนะครับ เลขฝาเอ็มร้อย 848 นะครับ 848 เอาพี่น้องรอลุ้นธูปนำกันครับผม รอลุ้นธูปไปนำกันครับผม เลขฝาเอ็มร้อย เอา ในช่วงที่รอลุ้นธูปปู่ ลุ้นธูปกับปู่อยู่เนี่ย ลูกขออนุญาตปู่นะครับเด้อ ขอเสี่ยง ขอหยิบปิงปองนะครับปู่ ขอบารมี ขอบารมีปู่ผลักปิงปองใส่มือให้กับลูกนะครับ เป็นสองโตล่างในงวดวันที่ 1 พฤศจิกา 2565 นี่เด้อครับปู่เด้อ เอาขอเป็นสองตัวล่างเด้อครับปู่ ปู่หยิบใส่มือให้กับลูกเด้อ สาธุเด้อ เด้อครับเด้อ เด้อปู่เด้อ เอาแม่นๆ เอาเด็ดๆ เด้อปู่เด้อ ปิงปองเด้อปู่เด้อ สองตัวล่าง สองตัวล่างนะปู่ อ้าว ผลักใส่มือให้กับลูกเด้อปู่เด้อ อ้าว ปิงปองมาแล้วครับพี่น้อง ปิงปอง ปิงปองปู่ขุนหาญ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 สองตัวล่างนะครับ ปิงปองลูกแรก ปู่ให้มาที่ หมายเลข 6 ครับ หมายเลข 6 ครับ หมายเลข 6 นะครับ ระวัง 6 ถ้ากลับหัวก็เป็น 9 นะครับ ลูกแรกนะครับ 6 นะครับ เป็นหมายเลข 6 6 หรือ 9 นะครับผม ขออีกครั้งนะปู่ ขออีกครั้งนะครับ ขออีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อลุ้นสองตัวล่าง งวด 1 พฤศจิกายน 2565 เนี่ยนะครับปู่ อ้าว หยิบใส่มือเด้อปู่เด้อ ปิงปองลูกที่สองนะครับ ปิงปองลูกที่สอง ปู่ให้มา หมายเลข 1 ครับ หมายเลข 1 นะครับ 61 หรือ 91 ครับ สองตัวล่าง 61 หรือ 91 นะครับ สำหรับปู่ขุนหาญนะครับ ปู่ขุนหาญนะครับ อ้าวครับ พี่น้อง ขั้นตอนในการหยิบปิงปองก็ผ่านไปแล้วนะครับ รอลุ้นธูปนำกันครับ พี่น้อง อ้าว เอาตากล้องลองส่องเข้าไปในปู่ข้างในเบิ่ง เพื่อปู่เพิ่นสิมีตัวเลขให้กับพ่อแม่พี่น้อง อ้าว มีหยังแน่เนาะ มาลุ้นนำกัน เดี๋ยวรอลุ้นธูปไปนำกันครับพี่น้อง อ๋อ เฮ้ย อิหยังเนี่ย อ่ะ เป็นเลข 0 ครับพี่น้อง 0 0 นะครับ ตัวนี้คือในถ้วยครับผม รู้สึกว่าถ้วยใส่คำหมากคำพลูของปู่นะครับ 0 0 07 ไหม 07 07 หรือเปล่า น่าจะเป็น 07 ครับผม 07 นะครับ 07 07 ครับพี่น้อง เลข 0 สวย สวยมากๆ เลยครับ สวยงามมากๆ เลยครับ 07 ครับผม 07 นะครับ พี่น้องเห็นเป็นตัวใดครับผม แต่ผมเบิ่งแล้วเป็น 07 ครับพี่น้อง 0 นี่สวยมากๆ เลยครับ อยู่ในจานนะครับ ในจานใส่คำหมากคำพลูนะครับผม ครับ 07 ครับผม เอามาแล้วครับพี่น้องครับผม สำหรับเลขธูปของปู่นะครับ ก็ออกมาแล้วครับ ครบสามตัวแล้วครับผม แต่ว่าตัวด้านบนนี่สิมีปริศนานิดนึงนะครับผม มีปริศนา เพราะว่าสิกลับด้าน แต่สิแนมว่า สิแนมเป็น 7 ก็ได้ครับพี่น้อง สิแนมเป็น 7 ก็ได้ แต่ถ้าพี่น้องสิแนมเป็น 2 ก็ได้ครับ แต่ในส่วนตัวของผมนี่ ผมขอตัวบนเป็นเลข 7 แล้วกันครับพี่น้อง 738 ครับ 738 738 นะครับ 738 738 นะครับผม สำหรับเลขธูปนะครับ 738 แล้วแต่พี่น้องมักนะครับ สิเป็น 2 ก็ได้ครับ เพราะว่าด้านบนเป็นปริศนานิดนึงครับผม ธูปด้านบนเป็นปริศนาครับผม เหมือนกับเลข 2 กลับหัวนะครับ แต่สำหรับผมแล้วผมขอเอาเป็นเลข 7 แล้วกันครับผม เลข 7 นะครับ สำหรับธูปปู่ขุนหาญนะครับ ธูปปู่ขุนหาญให้มาที่ 738 นะครับ เลขฝาเอ็มร้อย 848 ครับผม ปิงปองนะครับ ปิงปองขอสองตัวล่างกับปู่นะครับ ปู่ให้มาที่ 61 นะครับ 61 นะครับ หรือ 6 สิเป็น 9 นะครับ ถ้า 6 เป็น 9 กะกัน 91 91 นำนะครับผม แล้วเห็นอยู่ที่จานนะครับ จานใส่หมากพลูนะครับ จานใส่หมากพลู 07 ครับผม เลขที่จานนะครับ 07 นะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับแนวทางของปู่ขุนหาญนะครับ ในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 นะครับผม ถ้าพี่น้องมักกะ พี่น้องมักกะ แคปหน้าจอไว้เบิ่งนะครับ แคปหน้าจอไว้เบิ่ง ไว้เปรียบเทียบกับความฝันของพี่ของน้อง ของพี่ของน้องนะครับผม เอาไว้เปรียบเทียบนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ กะ ขอให้เลขเนี่ยเป็นโชคเป็นรางวัลนะครับผม ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ในการรับชมในการเบิ่งนะครับผม เอาไปวิเคราะห์นะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ 1 พฤศจิกายน 2565 นี่นะครับ เด้อปู่เด้อ สำหรับแนวทางในมื้อนี้ ลูกก็ขอขอบคุณปู่ ขอให้เลขที่ลูกมาอธิษฐานจิตมาเสี่ยงในมื้อนี้ ขอให้เป็นรางวัลให้กับพี่กับน้อง ในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 นี่เด้อปู่เด้อ เอาให้มันเป็นสามตัวตรง สองตัวล่างเด็ดๆ เด้อปู่เด้อ ครับพี่น้องครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ ผมก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนที่ได้เห็นคลิปได้เบิ่งคลิป ให้มีโชคไปกับปู่ขุนหารนะครับผม ขอให้มีโชค รวยเงินรวยทอง ได้เงินได้ทองเข้ากระเป๋ากันทุกคนนะครับ ที่สำคัญก็ให้รวยความสุขไปทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีครับ